อ่านแล้วนะ
อะไรเหรอ
ใช่อ่านแล้ว
ว้าวว้าว
<laughs> ปฏิกิริยามีแค่นี้เองเหรอ
ว้าว
<laughs> โอ้สุดจัดจัง
ว่าจะไปไอ้นี่อ่ะของก่อน
ไปไหน
ไป อาณาจักรใต้ท้องทะเล
ไปอาณาจักรใต้ท้องทะเล
ใช่
มันคือที่ไหน
มันคือภาษาใต้น้ำ
<laughs> แล้วมันจะไปยังไงถามหน่อย
นั่งเรือหาเรื่อย
ได้โอ้โหถ้าคุณพร้อมเสนอผมก็พร้อมสนอง โอเคครับคุณผู้ชมครับคือจาก part ที่4เนี่ยนะเราไปเมืองนรกกันนะ part นี้ part ที่5ใช่ไหมเราจะไปอาณาจักรใต้น้ำนะอาณาจักรแห่งท้องทะเลนะคุณผู้ชม ซึ่งเราจะต้อง ทำเข็มทิศแล้วก็เดี๋ยวนั่งเรือหาไปเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมจะมาบอกว่าคือผมแอบไปเล่นมาครับตรงนี้ครับ นี่โอ้โหฟาร์มวัว มีวัวมากมายทีนี้ผมก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งหาปลาแซลมอนตีละ ทีนี้เราก็จะมีเนื้อวัวไว้กินไว้ใช้นะเอามาย่างก่อนสเต็กเป็นไงแล้วก็เนื้อปลาโอ้โหเรียกได้ว่าของกินของใช้ไม่มีหมดนะ อย่างดิบอย่างดี
ๆก็จะสะดวก
แล้วก็ตรงนี้
เย้
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็เป็น นาข้าวนะแล้วก็นาแตงโมโอ้ยกูเผลอเหยียบโอ้ตาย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 ออกก่อน <laughs> โอ้นาข้าวแล้วก็นาแตงโมนะเผลอเหยียบเฉยเลยแล้วก็ตรงนี้ครับไปแอบซุ่มทำมานะครับเราเอาหู Nether เนี่ยมาปลูกนะครับเพราะว่าเราจะทำยากันนะครับถ้าเกิดเราจะไปอาณาจักรแห่งท้องทะเลเนี่ย เราจะต้อง มีน้ำยานะครับน้ำยาหายใจใต้ท้องทะเลแล้วก็อะไรนะ night vision ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ พวก regeneration กันตาย
โอเคนั่นแหละเราต้องมีพวกนี้นะเพราะงั้นเราจะต้องมีเจ้าหู Nether นะครับ แต่ยังสร้างไม่เสร็จแล้วคุณผู้ชมครับคือโอ้โหงบหมดกระจกหมด แล้วก็ยังไม่ได้ทำทางต่อขึ้นไปข้างบนแล้วผมว่าทางต่ออาจจะเป็น ไอ้ตรงเนี้ยบันไดตรงเนี้ยแล้วก็เข้าไปข้างในข้างบนนี้อาจจะทำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีแต่น่าจะเป็นฟาร์มนั่นแหละ โอเค
อืม
เรื่องการทำยาก็จะให้สโนวี่ ผู้ปัดเปลืองของเรานะเป็นคนคาบยานะส่วนผมก็จะไปเดินเล่นนะฮะเราไปขุดแร่ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้เป็นเหมืองนะคุณผู้ชมครับนี่แน่ นี่ครับเนี่ยขุดถ่านก็ได้เวลเป็นไง โอ้โห genius ตรงนี้มันเป็นเหมืองครับคือเหมืองที่ยังไม่เคยมาตอนพอดีว่าทำฟาร์มวัวก็เลยเห็นก็เลยแบบเอ้ยมาลงเหมืองตรงนี้แล้วกันใน part ที่5ระหว่างรอสโนวี่ทำยาเสร็จนะฮะเราจะได้ไปทะเลกัน นี่แน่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  นี่แน่ ขุดโอ้เหล็กนี่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่า part ที่แล้วเราผ่านเหล็กไปเยอะจัดๆนี่ขุดมีที่ขุดเพชรแล้วก็ดีอย่างเงี้ยนะไวไวขุดดีพังยากด้วยโอเคตรงนี้หมดละโอ้ยตก เอาไม้มาเลยแล้วกันรวยไม้เพิ่งไม่ตัดมา อุ้ยตรงนี้โอ้ยต้องค่อยๆ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่มีทอสเราต้องนี่แน่คราฟมาเลยคราฟมาเลยเต็มที่เต็มที่วัวเสียงดังรำคาญเดี๋ยวก็ฆ่าสมดฝูงเลย โอเคได้มาละปักให้ทั่วนี่ปักให้ทั่วปักให้ทั่วปักให้ทั่วค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นอุ้ยตรงนี้ตกไปน่าจะเจ็บ ตรงนั้นเราจะ โอ้โหเกือบเกือบเกือบ นี่แน่โอ้ยคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราลงมานะเดี๋ยว ลงมาอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นยังไงโอ้เดี๋ยวทางขึ้นค่อยว่ากันเราลงไปต่อเลยแล้วกันนะ ปักต่อปักทอสต่อ ปักต่อปักต่อไม่รอแล้วนะ แต่ข้างล่างนี่มี creeper โอ้โห เดี๋ยวใจคอไม่สู้ดี เออจะปึ๊ดจะ ลงทีละขั้นเลยแล้วกัน จะปึ๊ดจะ ลง ตัวนี้ลงเจ็บ อุ้ยเสียง มันเล้าหรืออะไร อู้เสียงมันเล้าหรือมากคุณผู้ชมครับโอ้โห skeleton จะโอ้โห เราหลอก creeper ระเบิดดีไหมเอ้ย ตก creeper โอ้ยโอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะมากเยอะจะจัดทำไมมันเยอะได้เยี่ยงนี้โอ้โห monster ทำไมมันเยอะอย่างนี้โอ้ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วโอ้โหขึ้นก่อนขึ้นก่อนใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอุ้ยมอนเยอะเยอะอย่างเยอะโอ้ย skele ปักก่อนขอปักไม้ก่อนขอวางไม้กันก่อนวางไม้กันก่อนนะโอ้โหไม่ไหวเยอะจัดจัดอะไรมันจะเยอะขนาดนี้โอ้ทำไมมันศูนย์รวม monster เดี๋ยว ให้พี่ขุดก่อนเดี๋ยว ให้พี่ได้ขุด ให้พี่ได้ขุดสะดวกนะ ขอขุดถ่านก่อนโอ้ยเกือบโอ้ย อะไรกันมาเนี่ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้ ทำไงดี โอ้โห ซอมบี้อย่างเยอะคุณผู้ชม เอ้ยนี่ไงเราลงมาตรงนี้เราก็ตีมัน ตีไม่ถึง เอางี้อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งน่าจะถึงละน่าจะถึงละน่าจะตีถึงอยู่ ตีถึงแล้วนี่ไง ตี เราลงไปไม่ได้แน่ๆเลยเราน่าจะโดนพวกมันกระทืบโอ้โหเยอะจะจัดเยอะอะไรเยอะอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ โอ้โห spawn ซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยแล้วซอมบี้มีที่ขุดเหล็กได้ยังไง มาอุ้ยเยอะมากอะอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้อุ้ยมากันเพียบเลย <laughs> บอกเลยจบอันนี้น่าจะเวลเยอะรัวๆได้เวลเพิ่ม มาขอส่วนบุญขอส่วนบุญแฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะเยอะจัดๆเดี๋ยวผมต้องลงไปปักไฟปะเนี่ย แป๊บนึงเคลียร์ก่อนโอ้โหโอ้โห มาขึ้นมา ขอหน่อยแล้วกัน นี่แน่สว่าง สว่าง สว่าง ไม่สว่างให้มันรู้ไปไม่สว่างให้มันรู้ไปเอาไปอีก มาเรื่อยๆมาเยอะๆไอตัวนี้ โดนตีไม่ถึง ชิบหาย เอ้ย ตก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 โอ้ my god อย่าอย่าอย่า ฮึบจึ๊บจึ๊บ มึงอยู่ดีๆไม่ว่าดีใช่ไหมเจ้าซอมบี้เจอดาบทองนี่แน่ โอ้โหคือเธอซอมบี้แม่งมีเป็น10 20 30 40ตัว สู้ไงไหววะอันนี้ไม่ได้พูดโมอันนี้ไม่พูดโมพูดจริงๆพูดชัวร์ๆมันเยอะมากๆมันเยอะจะจัดมันเยอะจริง
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ๆของกูหมดมานี่มานี่เลยมึงอะมานี่เลยมึงอะมานี่เลยมึงอะเวลกู25เวลหายหมดเลยหายหมดเลย มานี่เยอะจังเยอะจังเลยนะเยอะจังเลยนะเยอะอุ้ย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 พาเพื่อนพาเพื่อนมาอย่าพาเพื่อนอย่าพาเพื่อนมาด้วย อย่าพาเพื่อนมาด้วยอย่าลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนเออสวยสวยสวย skeleton อย่าให้พี่เดินสะดวกโอ๊ย นี่เอาของขึ้นเอาของขึ้นนี่เนื้อกูเนื้อกูของกูโอ้ยโอ้ยโอ้ของโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วจะไม่โอ้ยแมงมุมอย่า
เขาต้องใจเย็นๆเขาต้องเก็บของก่อน
อุ้ยพี่ skeleton โอ้ตายกูตาย
เอาขวานไปฉาบหน้ามันก่อน
เอาด่าขวานมากูจะไปตีมันให้หมดเลยป่ายเอ้ยขวาน
ไอ้ลูกซอมบี้ลูกซอมบี้
มันเยอะ มันเยอะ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 มากๆมันเยอะจะจัดมันเยอะมันเยอะจริงๆอุ้ยทำไมมาเยอะขนาดนี้
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยไอ้ลูกซอมบี้
โอ้ยเยอะ อ๋อ กูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะโอ้โหของโอ้โหที่ขุดเพชรดาบเพชรของที่อุตส่าห์หามา ซอมบี้เวนเอ้ย
ไม่น่าไม่น่าเลยจริงๆ
หมดนะอย่ามีมาเพิ่มนะไอ้สเกลโอ๊ยอุ้ยซอมบี้เด็กเวนไอ้สเกลเวนมึงอย่ายิงกูมึงอย่ายิงธนูใส่กูกูขอร้องกูไปก็ได้กูไม่อยู่แล้ว
โอ๊ย
โอเคโอเคคุณผู้ชมฮะเราได้ดาบเพชรมาแล้วนะแต่ผมขอเติมเลือดก่อนผมเติมเลือดแป๊บนึงเติม
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ใส่เกาะใส่เกาะ
เอ้ยเอ้ย
ทำไมสเกลมันยิงกูได้ทำไมสเกลมันยิงอ๋อสเกลอยู่นี่อีกตัวหนึ่งโอ้โห
เอ้ย จะตายจะตายจะตาย เอ้ยได้ยินเสียงสลามสลามก่อนสลาม
ช่างสลามก่อนที่ขุดเอาของหายที่ขุดกูหาย
เอ้า
ฮัลโหลโอ้โหที่ขุดเพชรกู ไอ้สลามเวน มึงมาอยู่ในนี้ได้ยังไงที่ดิบชื้นก็มีไม่ไปอยู่มาอยู่ในถ้ำเฉยเลยอะไรวะเนี่ยอุ้ยได้บอลสลามอุ้ยได้บอลสลาม
สลาม ใช่เอามาทำของได้
เอาไป เย่
เจอขวาน
ได้มา10 อัน ที่ขุดเพชรกูหาย
มันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ
โอ้ของหายหมดเลย อันนี้อะไรเนี่ย
ทำไมมันหายไปได้อะ
ไม่รู้เอาเหมืองมาเชื่อมกันเหรอ โอ้ยยัดเข้เอาเหมืองเชื่อมกันเฉย
เออเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยนี่ก็สวยดิแหลมเลยแต่ไม่มีที่ขุดแล้วอ่ะโอ้มันโอ้ ใจโค
โอ๊ย
โอ้เพชรกูที่ขุดเพชรก
เอ้ย Enderman Enderman
ู โอ้ไอแมงมุมเวนมานี่ดิแมงทำที่ขุดเพชรกู
โอ้
เธอไม่มีทอสเลยทอสมาปากดี ทำไมน้องเพชรไปแล้ววะโอ้ยมันยิงกู เจ็บไอ้กระดูกเวนเอ้ยมานี่ มานี่ว้า ไอ้กระดูกแย่มานี่มึงตีจังวะมึง ไอ้ชิบ หายเอ้ยมานี่เลยโอ้โหที่ขุดเพชรกูหายเนี่ย โอ้แล้วเหล็กกูหายอีก ฟัก โอ้ เหล็กกูก็หายทุกอย่างเลย โอ้ ตาย โอ้โห ใครโอ้ไอ้ skeleton ไอ้กระดูกเวนมึงมานี่ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ โอ้คุณผู้ชม โอ้คุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าโอ้โหซอมบี้ซอมเบอร์ skeleton ทำไมมันเกิดเยอะแยะขนาดนั้นผมก็ไม่รู้ด้วยนะมันเกิดเยอะมากเลยอะคือแบบ โอ้โหเรียกว่าตายเป็น10 รอบอะกว่าจะได้ของมาคืนครบเนี่ยเห็นไหมโอ้ตายแบบโอ้โหรัวๆระนาวระนาวมากอะ เหมืองนี้มันอันตรายผมว่ามันอันตรายอย่างงี้มันต้องมีของดีแน่ๆ ผมเชื่อมั่นเพราะว่า monster เนี่ยมันเฝ้าของไว้อยู่เปล่าหรอกจริงๆมันแค่มืด อุ้ยตรงนี้ทอง ขุดทอง อ้าวมีแค่นี้เหรอ นานี้มีทองแค่บล็อกเดียวเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว ได้ยินเสียงซอมบี้อีกแล้วว่าทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ทานโอ้โหแล้วเวลผมที่อุตส่าห์สะสมมาว่าจะเอาไป enchant ของ <laughs> หายหมดเลยขังข่าวบ้าขังข่าวบ้าแกทำให้ฉันดูแย่ ขังข่าวบ้าตายไปเลยอุ้ยนี่แน่อุ้ยเยอะอีกแล้วว่ามันโผล่เกิดมาเพียบเลย
เอาคน
โอ้ย ทำไมเยอะอย่างงี้วะ โอ้เยอะจะจัดฟาร์มเวล2ละเวล2ละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเวลอีกนิดเดียวขึ้นนะปักก่อนปักก่อนมันเยอะมันเยอะ เยอะอย่างงี้ต้องปัก ให้มันทั่วโอ้โหอะไรโอ้ย creeper ช่วยหน่อย creeper ช่วยหน่อยระเบิดเลยระเบิดเลยสวยไอ้ skele มึงโดน creeper กูระเบิดไปดิเป็นไงเจ็บมาดีเจ็บมาดีอยากแก้แค้นใช่ไหมล่ะแต่ไม่ได้หวังหมดหวังแล้วหมดหวังแล้วปักก่อนปักให้มันทั่ว ปักให้มันทั่วโอเคครับสว่างแล้วมันจะได้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ซอมบี้อะไรให้มันมากมายให้มันมากความ skeleton ผมว่าของตกอย่างนี้มันไม่ไหวแล้วอะ โอ้เธอเราสามารถตั้งปิดกันของตกได้ไหม
ได้
เอาตั้งดีไหม
จะตั้งเหรอ
<laughs> ของที่อุตส่าห์หามากูไปหมดแล้วอ่ะ โอ้วุ่นวายมากๆแย่จัดๆอะไรวะเนี่ย โอ้ยแมงมุมตัวนี้ไม่ทำร้ายเราดีมากๆเลยเราจะไม่ทำร้ายมันนะฮะเราจะไม่ทำร้ายมันเป็นการตอบแทนนะที่มันไม่ทำร้ายอะไรเรา ไปกันต่อ เราจะต้อง ขุดแร่นะเราต้องชดเชยสิ่งที่เราขาดหายไปโอ้โห น่ะได้ยินเสียงซอมบี้เดินมาอีกอะอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นมึงขยันจังเลยมึงอยู่ไหน อยู่ไหนอุ้ยมี Enderman โอ๊ย โอ๊ยใจเย็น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 กินก่อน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 ไม่ไหวไม่ไหวจะหมดตัวเลือดจะหมดตัวตาย เราจะไม่มองหน้า Enderman อึ๊บจะอย่ามองอย่ามองอย่ามองไม่มองไม่มองไม่มองอุ้ยทำไม Enderman เยอะจังไม่มองนะไม่มองนะครับ ผมมีปัญหากับ skeleton แค่ตัวเดียวพี่ Enderman อย่าผมไม่อยากมีปัญหากับพี่นะไปแล้วนะไปแล้วนะครับ โอ้โหตรงนี้ลาวาไหลเยิ้มกูจะไปไงเนี่ย ต้องอุดก่อน <laughs> ใช้เหล็กอุดเลยนี่แน่ เรียบร้อยขุดคืนอย่าเดี๋ยวมันไหม้ขุดถ่านก่อนแล้วกัน นี่ นี่นี่ปักทอสจะได้มีทอสเยอะๆนี่แน่มืดโอ้โหลาวาหาอุ๊ยเฮ้ย เธอ
หืม
เพช
เห็นอะไร
รเยอะมาก
เจอเหรอ
เจอ
โอ้
เฮ้ย โอ้ยโอ้โหลาวาเยอะโอ้โหโอ้ลาวามันบังเพชรเอาไว้อยู่ โอ้โอ้ได้เพชรโอ้ได้เพชร
เฮ้ย คุณกรณ์
โอ้เพชรหาอะไร
เราเลี้ยงไอตัวพ่อค้าได้แล้ว <chuckles>
เลี้ยงยังไง
มันเดินเข้ามาในบ้านแล้วเขาก็แบบเอ้ยมันออกไปโอเคงั้นถ้างั้นก็ดันเข้ามาเลยละกันก็ดันเข้ามา
แล้วเราก็เอาเชือกมาผูกลามาของพ่อค้าเอาไว้อะ
เออ
มันจะได้ไม่หนีไปไหนได้เอ้ยดีจังจัดอุ้ยเจอเพชรอะคุณผู้ชมครับ จะลงเจริญได้มากี่เม็ดได้มา6เม็ดอุ้ยแต่ถ้าเกิดที่ขุดเพชรผมไม่เสียไปผมก็ได้กำไรดีแต่ทีนี้ที่ขุดเพชรผมเสียแล้วโอ้ ขาดทุนยับยับเลยนะเนี่ยนะ แต่ไม่เป็นไรครับชีวิตเรายังมีความหวังต่อไปนะฮะเราจะต้องฟาร์มเวลนะฟาร์มเวลฟาร์มเพชรนะมันจะต้องมีวันของเราแน่แน่แน่แท้แน่นอนนี่เนี่ย นี่เนี่ยถ่านอย่างเยอะ ถ่านอย่างเยอะ ปัก แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีสลามอยู่ในเหมืองได้เนี่ย หรือว่ามันสลามมันอยู่ในเหมืองตั้งแต่แรกแล้ววะ
เออมันก็อยู่ในเหมืองตั้งแต่แรกแล้วนะ
กลายเป็นว่า part นี้เป็น part เตรียมของไปทะเลไม่ได้ไปทะเลละ
<chuckles> เออใช่ใช่
เอ้ ยตรงนี้มีทองขุดทองขุดทอง สวยสวยทองเยอะแยะเต็มไปหมดทองเยอะแยะเต็มไปหมดทองเยอะแยะเต็มไปหมดโอ้โหดูดี
นี่ได้ยา night vision มาแล้ว
ดูดีจัดจัด
สาม
เอ้ยตรงนั้นเห็นนะเห็นนะอย่าคิดว่าไม่เห็นนะเจ้าโครงกระดูกอุ้ยอย่ายิงอย่ายิงมาโอ้ยหาเรื่องจังวะเราอยู่กันดีๆไม่ได้หรือไงฮะ เราอยู่กันดีๆฉันพี่น้องไม่ได้หรือไงฮะทำไมต้องหาเรื่องกันอย่างเงี้ยตายไปเวน
<chuckles>
โอ้โหซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะ เดี๋ยว อย่า skele เฮ้ยไม่ได้มองหน้า skele มันมาหาเรื่องเขาว่าทำไงดีวะเนี่ยอย่านะพี่อย่าไม่ใช่ skele ไม่ใช่ skele พูดผิดพูดผิดพูดผิดพูดใหม่ Enderman ไปต่อไปต่อ ตรงนี้ เอ้ย อย่านะครับ ตรงนี้ต้องอุดละโอ้จ๊ะจ๊ะอย่านะอย่านะ อย่า อย่ามาหลอกให้รักแล้วก็จากไป อย่า อุดลาวาก่อนโอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ Enderman Enderman โอ้ยซอมบี้โอ้ยโอ้โอ้โอ้เจ้าจะตายไปแล้วไอ้
อะไรวะ
โอ้กูรอดรอดรอดว่ะ โอ้โหกูยังไม่ให้กูรอดถึงไหนเลยซอมบี้มึงอย่ามาเพิ่ม อย่ามาเพิ่ม โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย diamond เจอ diamond อีกแล้ว แต่ในนี้มันอันตรายโอ้มันอันตรายโอ้เจ้าโอ้ยอะไรนักหนาวะเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรทำไมมันเยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เยอะจัดจัดโอ้กินกินก่อนกินก่อนโอ้ตรงนั้นก็มี diamond โอ้โห นี่มันเหมือง diamond กูว่าแล้วทำไม monster เยอะมันป้องกัน diamond อยู่แน่ๆเลย นี่แน่
จริงเหรอ
น่าจะโอ้เยอะ เยอะ เยอะ มีไหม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 มีคนไหมเธอมีไหมหมดแล้วอ่ะ หมดก็หมดไปต่อดีกว่าครับชีวิตเรายังมีต้องไปต่อ ตรงนี้ก็มี diamond อุ้ยตรงนี้มีโอ้ redstone โอ้ยโอ้ลาวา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  ลาวาเต็มไปหมดเลย กลัวจังเลยว่า ข้างใต้ diamond นี้จะมีลาวาอ๋อไม่มี ข้างใต้ diamond มี diamond โอเคเฟี้ยวไปขุดต่อ
ข้างใต้ diamond มี diamond
โอเครวยอูมี diamond 15 เม็ดแล้วอะ
สุดยอด
อะจ๊ะ โอ้ได้ยินเสียงลาวาอุ้ยตรงนี้ก็มี diamond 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 เพียบเลย <laughs> อุ้ยตกใจ
diamond มันหาง่ายขึ้นเปล่าวะ
ไม่ มันต้องเป็นเพราะว่าเหมืองนี้แน่ๆแต่ตรงนี้ลาวามันโอ้
เกิดอะไรขึ้น
เกือบ แล้วคุณผู้ชมครับเกือบโดนลาวา โอ
โดน้ลาวา
ย โอ้ตรงนี้มีลาวานี่เองก็ว่าแหละทำไม diamond เยอะ นี่แน่ปัก โอ้ข้างใต้ลาวาก็มีแร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ เอาไงดี เราจะเดี๋ยวผมเอา diamond ชุดนี้ไปเก็บดีไหมแล้วผมจะมาหาต่อ ดีไหมคุณผู้ชมคิดว่าดีไหมครับผมว่าดีไป ได้มาทั้งสิ้น19 เม็ดด้วยกันแน่ เยอะจะจัดไปกลับดีกว่าไม่อยู่ละเดี๋ยวกลับมาใหม่นะตรงนี้น่าจะมีของอีกเยอะมากแยะมากมายเต็มไปหมด โอเคครับคุณผู้ชมครับคือหลังจากที่เรา ใช้เวลาในการฟาร์มของหาของแล้วก็ทำยานะเป็นเวลานานเกือบทั้งวันเลยนะเอาจริงก็ได้ของมาแล้วตอนนี้ก็จะมียานะเป็น potion healing นะครับขั้น2นะครับแล้วก็จะมียาเป็น ยาแบบ regeneration นะก็คือเพิ่มเลือดเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีเป็น night vision นะครับมองเห็นในเวลากลางคืนนะครับแล้วก็มีเป็น regeneration ขั้น2ก็คือแรงกว่าขั้นแรกแน่ๆแล้วก็มีหายใจใต้น้ำนะครับแล้วก็ผมเอาเตียงไปนะเพราะว่าผมจะไป save point ตรงนั้นนะเวลาตายจะได้เกิดตรงนั้นเลยนะเพราะว่า ถ้าเกิดตายแล้วมันมาเกิดที่บ้านเนี่ยมันจะไกลมากแล้วมันจะไปไม่ถูกนะครับคือตอนนี้ผมก็เอาธนูไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคือธนูเนี่ยเอาไว้ยิง
อืม
monster นะครับส่วนประตูนี่ก็คือเอาไว้หายใจใต้น้ำนะแบบหายใจไม่ออกปักประตูแม่งเลยอะไรอย่างงี้นะครับ
ก็ไม่น่าจะ work นะธนูเนี่ย
ไป
<chuckles>
ไปกันเลย let's go
ไป นำไป
เย้โอ้ทะเลแสนงาม
สวยงามสวยงาม
ฟ้าสีครามสดใส
สดใสสดใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบเรือใบ
ล่องอยู่ในทะเล
ทะเลทะเล
ทะเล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 หาดใสงามเห็นปูโอ้โอ้โอ้ดูสิดูปูป่า
เย่เย่
กุ้งหอยนานา
วู้
อุ้ยปลาโลมาเพียบเลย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 
เย่ <chuckles>
อุ้ย
โอ้โหตรงนี้ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
เมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินเห็นเรือบินผ่านไป
เงาฮ้อนทันใด
วู้ อะปุ๊บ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 
<chuckles> ตกใจจริงๆไหม
ตัดเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับน่าจะนาน โอ้ตะวันตกดินตะวันตกดินทางนู้นก็มีอะไรวะน่ะทางนู้นอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยใกล้บ้านเราเลยดิ
เออนั่นดิ อ้าว
โอ้มาใช่ปะ
ใช่
โอ้โหอย่างใกล้บ้านนะครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมครับคือ
มัน
<laughs> หลังจากที่เราเรียกว่าไงนะ ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการแบบตั้งหลักตั้งฐานใหม่นะครับตอนนี้ก็ เราจะต้องพิชิตตรงนี้ให้ได้นะครับเป็นอาณาจักรใต้น้ำนะครับ เอาเป็นว่าเราแยกกันเราจะไม่ตีเราตีมันไม่หมดแน่วันนี้ชาติเนี้ยเราจะว่ายน้ำด้วยความเร็วแสงด้วยความเร็วสูงแล้วเราจะ เข้าไปหาของ ได้ของเสร็จปุ๊บเราออกเลย
โอ้ยแต่มันต้องขุดอ่ะ
อ๋อมันต้องขุดเหรอ
ใช่
โอ้ตาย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 คุณผู้ชมครับไม่น่ารอดแล้วแหละ ถ้ามันต้องขุดอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วแหละ โอ้โอ้ไม่นะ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  ไม่นะ ไม่อย่าไอ้เจ้า monster ทั้งหลายอย่าดูดกูปล่อยกูไปเถอะไอพี่ได้เดินสะดวกเถอะนะไอ้สองไอพี่ได้ว่ายน้ำสะดวกอย่าดูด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 โอ้ยว่ายมาทางตันอีกอย่าดูดใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นอย่าดูดเยอะอย่าดูดเยอะอย่าดูดแรงอย่าดูดแรงอย่าดูดจุบจวบโอ้ยจะออกยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยออกไม่รอดโอ้โอ้ออกข้างบนออกข้างบนออกข้างบนนะคุณผู้ชมครับ
โอ๊ย เอ้ย เอ้ย เอาจริงๆนะมันไม่ได้ฆ่ายากเลยมันตีแค่3ครั้งมันก็ตายแล้วแต่แบบน้ำอ่ะ
เฮ้ยเหมือนจะเจอป่ะไอ้แร่ที่มันเป็นมรกตแบบคล้ายๆมรกตป่ะแบบมันสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นตาราง
เออมันจะเหมือนกับเป็นตา
ตาไหนวะ เอาเป็นว่า
มันจะเป็น
เหมือนเขาเจอแล้วมันเป็นตาหลายๆตาปะแบบมีตาเยอะ
เออมันเป็นบล็อกเดียวอันเล็กๆอะใช่ไหม
ๆอันเล็กๆเหรอ เออแบบเป็นบล็อกอันใหญ่นั่นแหละบล็อกสี่เหลี่ยมนั่นแหละแต่มันจะมีอันเล็กๆๆๆๆหลายๆอัน
เออน่าจะใช่ละมั้ง
ใช่ใช่ใช่เจอแล้ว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  อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้ว่ายลงมาเลยว่ายว่ายว่ายหนีว่ายหนีว่ายซับว่ายซ้อนว่ายหนีลงมาเลย ไม่งั้นเราจะไม่รอด
ข้างใต้ข้างใต้เลยเหรอ
ใช่ใช่อยู่ข้างใต้สุดเลยข้างใต้แบบโอ้โหแล้วกูหาทางออกไม่เจอคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมมาทางออกไม่เจอคือเข้ามาในวิหารนะเธอเขาเห็นชื่อเธอแล้วแต่เขาจะออกไปยังไงโอ้โอ้เหมือนจะเจอทางออกเหมือนจะเจอทางออก
เขาต้องโอ๊ยโอ๊ย
มา โอ้ยหลงทาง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 ทำไงดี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 โอ้ยเขายาเขาจะหมดฤทธิ์แน่ๆเลยเขาจะตายแน่ๆเลยเขาจะต้องตายโอ้
เขาต้องกินยา
my god โอ้ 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 my god มันจะไปทางไหนต่อวะเนี่ยหลงทางไปหมดแล้วน่าจะต้องทางนี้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 แหละทางนี้แหละออกไว้ออกไว้ออกนี่ครับคุณผู้ชมครับเราเจอทางออกแล้ว โอ้ มันไม่ใช่ทางออกนี่หว่า โอ้ตาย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 ผมตายแน่ๆเลยโอ้โอ้
ตะวันกำลังขึ้นคุณกรณ์
อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะตะวันขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็แค่ขึ้น
เอาเหรอมามามา
เอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้โห
ผม
เดี๋ยวมันดูดอย่างนี้เลยเหรอ
คุณผู้ชมครับผมอยู่ใต้วิหารนะผมว่าผมจะปักหลักปักฐานที่นี่เอ้ยผมลืมเอาประตูเอ้ยประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ผมจะปักประตูตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันไม่มี monster โอเคผมรอดแล้ว อ้อยค่อยชั่ว เธอ เขาอยู่ข้างใต้ข้างใต้นี้ไม่มี
ทำไมมันนิสัยไม่ดีเลย
monster เลยแต่มันมีอะไรก็ไม่รู้แต่ใช่ใช่ใช่มันอยู่ในวิหารแบบอยู่ในวิหารเลยอะข้างในนี้ยังไม่มี
จริงเหรอ
monster สักตัวแต่ ตอนนี้ยา night vision เขาหมดแล้วเขาเหลือแต่ยาอะไรก็ไม่รู้
ถ้างั้นเดี๋ยวเขาเอา night vision ไปให้นะแต่ว่าเขาจะเข้าไปยังไงก่อน
โอเค เธอต้องเอ้ยมันมีปลายักษ์เธอ
เอ้ยอันนั้นมันเป็นบอสคุณกรณ์ระวัง
โอ้ ยคุณผู้ชมคุณผู้ชม กูไม่ไหวแล้ว กูจะร้องไห้ คุณผู้ชมครับกูว่ามาเจอบอสกู โอ้
คุณกรณ์ต้องระวังมากๆเลยนะ
คุณผู้ชมครับผมเจอบอสนั่นนะคุณผู้ชมครับบอสโอ๊ยจะไปเธอรีบมาหาเขาเร็วๆมาหาเขาเลยมาหาเขาเลย
เอ้ยเอ้ยเขาไปหาไม่ได้เขาไปหาไม่ได้เขากลัวตาย
กินยาก่อนนะคุณผู้ชมครับมันมืดมากโอ้ยโอเคสว่าง เธอเขาเห็นบอสอะมันคือบอสมันปืนปลาปักเป้าตัวใหญ่ไปเราจะต้องไปต่อโอ้โหมันน่ากลัวมากๆที่นี่
โอ้โห
ว่ายเร็วๆว่ายเร็วๆไปเร็ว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 เราอย่าไปตีมันเราอย่าไปตีมันเราต้องมาทางนี้เราว่ายหนีมันเราว่ายหนีมันอย่าให้มันดูดอย่าให้มันดูด
ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่ใช่ไหมเนี่ยมันคือบล็อกอันนี้ใช่ไหมบล็อกอันนี้ใช่ไหมที่มันทำให้เอฟเฟกต์ อุ้ย
โอ้โอ้ย
มันจะไปแล้วว่ะตัวใหญ่ๆเลยต้องสู้ใช่ไหม
โอ้ยต้องสู้แต่ว่า
ต้องสู้โอ้ยโอ้ยมันดูดมันดูดมันดูดเรา
เขาจะสู้ยังไง
ต้องจุกเราต้องจุกถ้าเกิดมันดูดมันดูดมันดูดเขาเธอตีมันดูดมันดูดตีเธอเขามันดูดเขาอยู่มันดูดมันเธอตีดูดเธอ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ตีตีมันดูดเธอยังมันดูดเธอยังจุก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 หนีจุกหนีจุกจุกหนีจุกจุกเลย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 โอ้ยกลับกลับโอ้จุกหนีไปไปไป
เอ้ย เอ้ย เอ้ยดูเขาอยู่ดูเขาอยู่ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงแรงมากแรงมากแรงมากโอ้ยโอ้ย
หิวหินหินหินก่อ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 น
อีแล้วอีแล้วอีแล้ว
เต็มยังมันดูด
ไม่ดูเขาอยู่
เธอจุกหนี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 เขาเตงเอ้ยมันตายมันตายมันตายโอ้ย drop เอ้ย drop ฟองน้ำมัน drop ฟองน้ำเดี๋ยวฟองน้ำกู
แต่เด็กเด็กก่อนเด็กเอาตัวเด็กเอาตัวเด็กเอาตัวเด็ก
โอ้ยโอ้ยมันดูดเขามันดูดเขาโอ้โหโอ้ยโอ้
เอ้ยลงมังกรมังกรหนีหนีหนีออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยที่เดิมที่เดิมที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิม
ไอ้ที่เดี๋ยวไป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 เลยไปเลยไปเลยเขาไหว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 อยู่เขาไหวอยู่เขาไหวอยู่เขา
เอ อ
โอ้กูไม่ไหวแล้ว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 กิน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 นะคุณผู้ชมอะ
ที่เดิมอยู่ไหน อ๋อ อ๋อจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเขาตายแน่ๆเขาตายแน่ๆเขาตายแน่ๆเขาไม่มียาไม่มียาไม่มียาแล้วไม่มียาแล้ว
อย่าตาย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 จุกหนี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 ก่อนจุกหนีก่อนใจเย็นจุกใจเย็นใจเย็นนะอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ โอ้ ได้แล้วทันแล้ว ทันแล้ว ทันแล้ว
คุณผู้ชมครับเดี๋ยว part หน้าเราจะไปThe End กันนะฮะเราจะไปปราบมังกรกันนะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบดูดีมากนะ part หน้าเราจะจบซีรีส์ Minecraft กันแล้วนะฮะ คือเราเคลียร์มาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นโอ๊ยป่า
โอ้ ยจะตายแล้วโว้ย
เราเคลียร์มาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นโลกนรกนะครับหรือว่าจะเป็นโลกทะเลใต้บาดาลหรือว่าจะเป็นสำรวจเรือหรือว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะงั้น วันข้างหน้านะ part หน้านะเราจะไปพิชิตมังกรกันนะเราจะไปฆ่ามังกรกันนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนนะครับสำหรับวันนี้ก็
เออ
ฝันดีครับ